สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในส่วนของเหรียญ Crypto Dogecoin นะครับ 110.75 Dogecoin นะครับตรงนี้ทำเงินฟรีทำผ่านมือถือได้ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ทำได้เลย เป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ประมาณ 252 บาทนะครับผมตรงนี้ราคาขึ้นลงตามราคาเหรียญณปัจจุบัน อันนี้คือราคาปัจจุบันเลยนะครับผม2บาท.28 สตางค์ต่อ1 Dogecoin เป็นเงินบาทไทยก็ 252 บาท ตรงนี้ผมได้รับมาล่าสุดทำฟรีได้จริงครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล วันนี้ก็จะมาอัปเดตการทำเงิน Crypto ล่าสุดที่ผมได้รับเงินมา 110 Dogecoin ประมาณ 250 บาททำฟรีไม่ต้องลงทุน กระเป๋าที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น Bitkub นะครับใครที่ยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อย สมัครฟรีใช้งานได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำเงินก่อนนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและก็รวดเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดยอด Dogecoin ทั้งหมดก่อนแล้วกันเนาะว่ามี Dogecoin ทั้งหมดเนี่ยกี่เหรียญนะครับผมตอนนี้ผมมี Dogecoin ประมาณ 1,055 เหรียญ Dogecoin เป็นเงินกี่บาททั้งหมดในกระเป๋าก็ดูตรงนี้นะครับเหรียญ Dogecoin ที่มีทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 2,393 บาท ตรงนี้ผมทำฟรีทั้งหมดไม่ได้ลงทุน ใครสนใจก็ลองสมัครทำดูได้เลยสำหรับเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการถอนเหรียญล่าสุดเนี่ยผมถอนจากเว็บไซต์นี้เลยมีชื่อว่า coinpayu.com สมัครได้ฟรีทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลย วิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสามารถกดดูวิธีการสมัครได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดให้ดูเนาะว่าผมถอนจริงหรือเปล่า 110 Dogecoin ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนล่าสุดนะครับในวันที่ 8 เดือน 7 นะครับ 2023 เนาะตามยอดตรงนี้เวลา 13:11 น.เหรียญ Dogecoin จำนวนการถอนอยู่ที่ 110.75 Dogecoin ได้รับเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คืออีเมลแจ้งเตือนที่ได้รับเงินเข้ามานะครับ 110.75 Dogecoin ได้รับการฝากเข้ามาในวันที่ 10 เดือน 7 นะครับผมเวลาก็ 13:25 น.ตามนี้เลยนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์ CoinPayu ใครที่ยังมีอยู่แล้วก็ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้คือการใช้งานต่อมาวิธีการทำเงินแล้วก็การถอนเงิน ผมจะไปแบบรวดเร็วนิดนึงเอาแบบให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูได้เลยสำหรับเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถแปลภาษาไทยได้ถ้าหากว่าเราใช้งานผ่านตัว Google Chrome ทั้ง Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ใช้ผ่านตัว Google Chrome เนี่ยสามารถแปลภาษาได้นะครับเมนูแผงควบคุมนะครับจะเป็นในส่วนของหน้าหลักที่ใช้ในการถอนเงินเนาะตรงนี้เราก็กดปุ่มถอนเงินได้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกเหรียญ Crypto ที่เราต้องการถอนได้ ในส่วนของการถอนแต่ละสกุลเงินเนี่ยเขามีขั้นต่ำให้เราดูว่าต้องใช้กี่ซาโตชิในการถอนเงินขั้นต่ำเนาะ Dogecoin 3,000 นะครับเราก็กดเข้ามาดูได้เลยแต่ละเหรียญนะครับเราสามารถเลือกดูได้ และก็ในส่วนของการถอนเนี่ยคือคุณจะต้องเพิ่มลิงก์กระเป๋าในการรับเงินก่อนนะถึงจะเข้ามาถอนเงินได้ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้ เราจะต้องไปเพิ่มก่อนกลับมานะครับเรามาดูวิธีการทำเงินก็กดมาที่เมนูที่ 2คำว่าดูโฆษณา แล้วก็กดเข้าไปที่เมนูที่ 1 เมนูนี้นะครับก็สามารถกดแล้วก็ทำโฆษณาได้เลยโดยการกดคลิกโฆษณา ในการกดคลิกโฆษณาเนี่ยเราก็กดคำว่าที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับกดเข้าไปเลย มีทั้งหมด 3 หน้านะในส่วนของการกดคลิกโฆษณานะครับแล้วก็กดแล้วก็ทำได้เลยนะอันนี้ผมขอไม่กดให้ดูแล้วกันจะไปแบบเร็วนิดนึงถ้าเราอยากดูแบบละเอียดเข้าใจได้ง่ายที่สุดกดลิงก์นะครับวิธีการทำเงินด้านล่างผมมีคลิปแบบละเอียดไว้ให้ลองกดเข้าไปดูเนาะอันนี้ผมมาอัปเดตให้แล้วกันแล้วก็กดเยี่ยมชมเว็บโฆษณาตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนโฆษณาแบบหน้าต่างก็ทำเหมือนกันนะครับมี4เว็บไซต์แล้วก็กดเล่นนะครับกดเข้าไปดูได้เลยครับแบบบทความนี้คือการอ่านบทความอันนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงกดเข้าไปแล้วก็ทำการเลื่อนอ่านบทความครบเวลาเราก็จะได้รับเป็นส่วนของคะแนนโฆษณาแบบวิดีโอตรงนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ผมขอไม่เปิดแล้วกันเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของคลิปวิดีโออยู่นะครับเลยไม่อยากเปิดให้ดูนะหัวข้อต่อไปเป็นข้อเสนอนะครับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมแต่ว่าต้องทำแบบสำรวจนะถ้าเราไม่ค่อยถนัดก็เลื่อนข้ามเลยต่อมาก็จะเป็นก๊อกน้ำนะครับหรือว่า faucet ตรงนี้จะเป็นสำหรับสายที่ชอบกดเคลมเหรียญนะครับโดยที่ไม่ต้องทำแบบสำรวจหรือว่าเล่นเกมสายกดเคลมเนี่ยจะกดได้ทุกๆ1ชั่วโมงการกดเคลมตรงนี้จะกดได้วันละ4เหรียญ Crypto เท่านั้นวิธีการกดก็กดเคลมด้านล่างได้เลยที่เป็นภาษาอังกฤษตัวแถบสีฟ้าตรงนี้กดเข้าไปเคลมได้เลยตามเหรียญที่เราชอบได้เลยว่าเราจะกดเหรียญอะไรส่วนคะแนนที่เราได้รับมานะครับหรือว่าเหรียญที่เราได้รับมาดูตรงคำว่า balance ตรงนี้นะครับหรือว่ายอดเงินคงเหลือตรงนี้เรากดดูได้เลยวิธีการถอนเงินตรงนี้นะครับให้เรากด swap ก่อนแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นบิตคอยน์ตรงนี้แล้วก็กด transfer โอนเข้ามาที่หน้า dashboard แล้วก็ทำการถอนเงินดูได้ในคลิปแรกนะผมแนะนำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนจะมีลิงก์แนะนำของเราอยู่เราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถแนะนำต่อได้อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นเมนูโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดมาที่เมนู Wallet ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเนาะเราต้องเพิ่มนะครับทุกสกุลเงินเลยก็ได้ตามความชอบของเราถ้าเหรียญไหนที่เรายังไม่ได้เพิ่มเราก็มาเลือกนะครับแล้วก็เอาลิงก์ของเหรียญนั้นมาใส่แล้วเราก็กด next กรอกรหัสตามที่เราได้รับจากอีเมลแค่นั้นเลยนะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้อัปเดตล่าสุดในส่วนของการรับเงิน 110 Dogecoin จากเว็บไซต์ CoinPayU ยังทำฟรีแล้วก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองสมัครทำดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการถอนเหรียญล่าสุดเนี่ยผมถอนจากเว็บไซต์นี้เลยมีชื่อว่า coinpayu.com สมัครได้ฟรีทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสามารถกดดูวิธีการสมัครได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดให้ดูเนาะว่าผมถอนจริงหรือเปล่า110 Dogecoin ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนล่าสุดนะครับในวันที่ 8 เดือน 7 นะครับ 2023 เนาะตามยอดตรงนี้เวลา 13:11 น.เหรียญ Dogecoin จำนวนการถอนอยู่ที่ 110.75 Dogecoin ได้รับเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คืออีเมลแจ้งเตือนที่ได้รับเงินเข้ามานะครับ 110.75 Dogecoin ได้รับการฝากเข้ามาในวันที่ 10 เดือน 7 นะครับผมเวลาก็ 13:25 น.ตามนี้เลยนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์ CoinPayU ใครที่ยังมีอยู่แล้วก็ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้คือการใช้งานต่อมาวิธีการทำเงินแล้วก็การถอนเงินผมจะไปแบบรวดเร็วนิดนึงเอาแบบให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูได้เลยสำหรับเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถแปลภาษาไทยได้ถ้าหากว่าเราใช้งานผ่านตัว Google Chrome ทั้ง Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ใช้ผ่านตัว Google Chrome เนี่ยสามารถแปลภาษาได้นะครับเมนูแผงควบคุมนะครับจะเป็นในส่วนของหน้าหลักที่ใช้ในการถอนเงินเนาะตรงนี้เราก็กดปุ่มถอนเงินได้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกเหรียญ Crypto ที่เราต้องการถอนได้ในส่วนของการถอนแต่ละสกุลเงินเนี่ยเขามีขั้นต่ำให้เราดูว่าต้องใช้กี่ซาโตชิในการถอนเงินขั้นต่ำเนาะ Dogecoin 3,000 นะครับเราก็กดเข้ามาดูได้เลยแต่ละเหรียญนะครับเราสามารถเลือกดูได้และก็ในส่วนของการถอนเนี่ยคือคุณจะต้องเพิ่มลิงก์กระเป๋าในการรับเงินก่อนนะถึงจะเข้ามาถอนเงินได้ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้เราจะต้องไปเพิ่มก่อนกลับมานะครับเรามาดูวิธีการทำเงินก็กดมาที่เมนูที่ 2คำว่าดูโฆษณาแล้วก็กดเข้าไปที่เมนูที่ 1 เมนูนี้นะครับก็สามารถกดแล้วก็ทำโฆษณาได้เลยโดยการกดคลิกโฆษณาในการกดคลิกโฆษณาเนี่ยเราก็กดคำว่าที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับกดเข้าไปเลยมีทั้งหมด 3 หน้านะในส่วนของการกดคลิกโฆษณานะครับแล้วก็กดแล้วก็ทำได้เลยนะอันนี้ผมขอไม่กดให้ดูแล้วกันจะไปแบบเร็วนิดนึงถ้าเราอยากดูแบบละเอียดเข้าใจได้ง่ายที่สุดกดลิงก์นะครับวิธีการทำเงินด้านล่างผมมีคลิปแบบละเอียดไว้ให้ลองกดเข้าไปดูเนาะอันนี้ผมมาอัปเดตให้แล้วกันแล้วก็กดเยี่ยมชมเว็บโฆษณาตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนโฆษณาแบบหน้าต่างก็ทำเหมือนกันนะครับมี4เว็บไซต์แล้วก็กดเล่นนะครับกดเข้าไปดูได้เลยครับแบบบทความนี้คือการอ่านบทความอันนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงกดเข้าไปแล้วก็ทำการเลื่อนอ่านบทความครบเวลาเราก็จะได้รับเป็นส่วนของคะแนนโฆษณาแบบวิดีโอตรงนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ผมขอไม่เปิดแล้วกันเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของคลิปวิดีโออยู่นะครับเลยไม่อยากเปิดให้ดูนะหัวข้อต่อไปเป็นข้อเสนอนะครับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมแต่ว่าต้องทำแบบสำรวจนะถ้าเราไม่ค่อยถนัดก็เลื่อนข้ามเลยต่อมาก็จะเป็นก๊อกน้ำนะครับหรือว่า faucet ตรงนี้จะเป็นสำหรับสายที่ชอบกดเคลมเหรียญนะครับโดยที่ไม่ต้องทำแบบสำรวจหรือว่าเล่นเกมสายกดเคลมเนี่ยจะกดได้ทุกๆ1ชั่วโมงการกดเคลมตรงนี้จะกดได้วันละ4เหรียญ Crypto เท่านั้นวิธีการกดก็กดเคลมด้านล่างได้เลยที่เป็นภาษาอังกฤษตัวแถบสีฟ้าตรงนี้กดเข้าไปเคลมได้เลยตามเหรียญที่เราชอบได้เลยว่าเราจะกดเหรียญอะไรส่วนคะแนนที่เราได้รับมานะครับหรือว่าเหรียญที่เราได้รับมาดูตรงคำว่า Balance ตรงนี้นะครับหรือว่ายอดเงินคงเหลือตรงนี้เรากดดูได้เลย วิธีการถอนเงินตรงนี้นะครับให้เรากด swap ก่อนแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็น Bitcoin ตรงนี้แล้วก็กด transfer โอนเข้ามาที่หน้า dashboard แล้วก็ทำการถอนเงิน ดูได้ในคลิปแรกนะผมแนะนำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน จะมีลิงก์แนะนำของเราอยู่ เราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถแนะนำต่อได้ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นเมนูโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดมาที่เมนู Wallet ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเนาะเราต้องเพิ่มนะครับทุกสกุลเงินเลยก็ได้ตามความชอบของเรา ถ้าเหรียญไหนที่เรายังไม่ได้เพิ่มเราก็มาเลือกนะครับแล้วก็เอาลิงก์ของเหรียญนั้นมาใส่ แล้วเราก็กด next กรอกรหัสตามที่เราได้รับจากอีเมลแค่นั้นเลยนะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้อัปเดตล่าสุดในส่วนของการรับเงิน 110 Dogecoin จากเว็บไซต์ CoinPayU ยังทำฟรีแล้วก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองสมัครทำดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ